ต่างชาติแฉแหลกปัญหาใหญ่ที่สุดในการมาเที่ยวเวียดนาม สวัสดีครับ เมื่อสื่อใหญ่อย่าง VN Express ของเวียดนาม ได้โพสต์คำถามที่ว่าปัญหาใหญ่ที่สุดที่คุณต้องเผชิญ เมื่อมาเที่ยวที่เวียดนาม นั่นคืออะไร หลังจากโพสต์นี้นะครับ ก็มีทั้งชาวต่างชาติและชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เราไปดูกันว่าพวกเขาคิดว่าอะไรที่เป็นปัญหาสำหรับการท่องเที่ยวเวียดนามกันบ้างครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ ฟุตบาทของเวียดนามทำให้ประสบการณ์การเดินฟุตบาทของหลายๆคน นั้นยากลำบากและอันตราย หลายๆ ครั้งเราต้องเดินลงไปบนถนน เพราะฟุตบาทนั้นเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์และร้านแผงลอย ความคิดเห็นต่อมาครับ การขูดรีดขูดเนื้อของพ่อค้าและแม่ค้า ความคิดเห็นต่อมาครับ การท่องเที่ยวหรอ คงเป็นเรื่องมลพิษ น่าเศร้านะ ที่มาทำลายช่วงเวลาดีๆของนักท่องเที่ยว แต่ที่สำคัญที่สุด มันเป็นอันตรายต่อคนในประเทศด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ พวกล้วงกระเป๋า ความคิดเห็นต่อมาครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดหรอ คงเป็นพวกคนขับรถเมล์บ้าๆ ไร้สมอง ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่มีห้องน้ำสาธารณะ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่ามันมีจ้า แล้วเจ้าของความคิดเห็นก็เข้ามาตอบว่ามันไม่เพียงพอจ้า ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันโดนคนกระชากสร้อยทองจากคอของฉัน ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่สามารถถอนเงินจากตู้ ATM ได้ ถอนที่หน้าธนาคารก็ไม่ได้ รวมถึง Citibank ในไซง่อนด้วย แถมยังไม่สามารถใช้การ์ดที่มีโลโก้วีซ่าในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ โรงแรมระดับ 3 ดาว ร้านอาหาร และสถานีรถไฟ นี่มันถอยหลังลงคลองยิ่งกว่าก่อนโควิดซะอีก ความคิดเห็นต่อมาครับ ขาดข้อมูลเพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ว่าอะไรอยู่ที่ไหนยังไง ความคิดเห็นต่อมาครับ 1. ไม่มีใครเตือนเลยว่าอย่าจองตั๋วเครื่องบินเวียดเจ็ต 2. โรงแรม 4 ดาว 5 ดาวในเวียดนาม หลายๆ โรงแรมที่คุณภาพและบริการมันห่างไกลจากมาตรฐานของโรงแรมแบรนด์ต่างๆในต่างประเทศ ซึ่งเรทราคาเดียวกัน มันทำให้รู้สึกหัวเสียสุดๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ เนื้อแมว เนื้อหมา และพวกปัญหาขยะ ความคิดเห็นต่อมาครับ มีแต่พวกหลอกลวง ต้มตุ๋น เต็มไปหมด ความคิดเห็นต่อมาครับ พวกแท็กซี่ที่ไม่น่าไว้ใจที่บนตานมาร์เก็ต และที่สนามบินในโฮจิมินห์ แท็กซี่พวกนี้ห่างได้ห่าง มันคือฝันร้ายของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับ ทั้งถนน ทั้งระบบขนส่ง พังมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ แท็กซี่ที่สนามบินในโฮจิมินห์คนขับรถไม่คิดเงินตามมิเตอร์ แต่พวกเขาจะเรียกราคาตามใจเขา แต่เปิดมิเตอร์ไว้ขณะขับรถ ความคิดเห็นต่อมาครับ พนักงานขับรถเมล์ที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าชีวิตของคน ความคิดเห็นต่อมาครับ ถึงแม้ชาวต่างชาติในเวียดนาม จะได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการ ให้ขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนของเวียดนาม แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำผิดกฎจราจร ตำรวจก็เลยได้รับสินบน ความคิดเห็นต่อมาก็เข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า เป็นโอกาสที่ดีของคุณในการฝึกภาษากับตำรวจจราจรเวียดนาม จะได้พูดคล่องๆ และนี่คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวที่เวียดนามนะครับ ที่พวกเขาได้ระบุปัญหาที่ได้เจอระหว่างที่มาท่องเที่ยวที่เวียดนาม นอกจากนี้ยังมีบทความของ expat2life.com นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษที่มีหัวข้อว่า 10 เรื่องแรงแต่จริงของเวียดนามที่ควรรู้ โดยเขาบอกว่าเวียดนามก็เป็นอีกจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ถึงแม้จะเป็นที่รู้กันว่าประเทศนี้นั้นสงบสุข แต่มันก็มีเรื่องที่รบกวนระหว่างเดินทางการท่องเที่ยวของคุณ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นั้นไม่อยากกลับมาท่องเที่ยวอีก โดยผู้เขียนบทความนี้นะครับก็เป็นชาวเวียดนาม โดยเขากล่าวว่าถึงสิ่งที่เขาจะพูด มันฟังดูเหมือนเป็นการดูถูกประเทศตัวเอง แต่อย่าทำให้สิ่งเหล่านี้หยุดความคิดของคุณที่จะกลับมาเที่ยวที่เวียดนามเลย รู้ไว้จะได้รู้จักป้องกันและไม่เกิดปัญหา และ 10 เรื่องดังกล่าวมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ 1. การต้มตุ๋นหลอกลวง เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับพวกบริษัททัวร์หรือร้านอาหารดังๆ หรือร้านค้าทั่วไป ที่ฮานอย คุณสามารถหา The Sin Tourist บริษัททัวร์ชื่อดัง หรือชื่อใกล้เคียงได้100 กว่าบริษัทในฮานอย แต่จริงๆแล้วมีแค่บูธเดียวที่เป็นของจริง โดยบริษัททัวร์ปลอมๆเหล่านี้จะพยายามหานักท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุด เพื่อส่งต่อไปยังบริษัททัวร์อื่นๆ เพื่อกินค่าหัว และแน่นอน เมื่อคุณใช้บริการทัวร์พวกนี้ บริการที่ได้รับก็จะไม่ดีเท่าบริษัททัวร์ของจริง และโดยส่วนใหญ่ทัวร์ปลอมจะราคาถูกกว่า 2. การโดนขโมยของในกระเป๋าที่โหลดใต้เครื่องบินที่สนามบิน โดยเขาบอกว่าเมื่อคุณเดินทางมาถึง แล้วพบว่ากระเป๋าเดินทางนั้นถูกเปิด และมีของหลายอย่างหายไป อย่าแปลกใจ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆในสนามบินเวียดนาม ในฐานะคนในประเทศเขาก็ยังโดน โดยเขาบอกว่าอย่าใส่ของมีค่าลงในกระเป๋าที่ต้องโหลดใต้เครื่องบิน 3. การเดินข้ามถนนในเวียดนาม เขาบอกว่าถึงแม้จะมีสัญลักษณ์ให้ข้ามถนน แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับถนนในเวียดนาม 4. อุบัติเหตุบนท้องถนน อุบัติเหตุบนท้องถนนของเวียดนามนั้นเกิดขึ้นบ่อยมาก ซึ่งตอนที่ผู้เขียนบทความนี้อาศัยอยู่ในเวียดนาม เขาประสบอุบัติเหตุทุกปี ซึ่งการรักษาแต่ละครั้งใช้เวลานานเป็นสัปดาห์ 5. แท็กซี่สแกม เกือบๆเหมือนกับการจ่ายเกินราคา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆในเวียดนาม ที่แท็กซี่จะพาคุณอ้อมโลก เพื่อชาร์จค่าโดยสารของคุณ นักท่องเที่ยวบางคนก็อาจจะไม่รู้ 6. การจี้ปล้น มีการจี้ปล้นเกิดขึ้นทุกที่ในเวียดนาม โดยเฉพาะกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือ 7. การล้วงกระเป๋า มักจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่มีคนเยอะๆบ่อยๆ 8. สุขอนามัยและความปลอดภัยของอาหาร อาหารเวียดนามนั้นอร่อย แต่ปัญหาของความปลอดภัยของอาหารนั้นคือเรื่องใหญ่ เพราะบ่อยครั้งที่มันไม่สะอาด 9. บริการไม่ดี ไม่มีมารยาท หลายๆ คนบ่นเรื่องการบริการแย่ๆ ในร้านอาหารของเวียดนาม นั้นเป็นเรื่องจริง ส่วนหนึ่งเกิดมาจากที่ร้านอาหารนั้นลูกค้าเยอะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวในเรื่องมารยาทและบริการ 10. การจ่ายเกินราคา โดยเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับนักท่องเที่ยว คุณไปเที่ยวแต่ละประเทศ คุณดูแตกต่างจากคนในประเทศ บางครั้งพวกเขาก็ชาร์จราคาคุณแตกต่างจากคนในประเทศ ซึ่งจากข้อนี้นะครับ สาวอแมนดา ออบดัม Miss Universe Thailand ปี 2021 นะครับ ได้เดินทางไปที่เวียดนาม เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ระหว่างทางเธอก็ได้ไลฟ์และพาไปกินลูกชิ้น ซึ่งเธอจ่ายไปประมาณ 120 บาทไทยนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีคนพิมพ์ขึ้นมาว่า จริงๆ แล้วลูกชิ้นนี้น่าจะราคาแค่ 20 บาทเท่านั้น ทำเอาสาวไทยได้แต่งงนะครับ นี่ขนาดมีกล้องถ่ายด้วยนะ หลังจากนั้นแฟนๆ ชาวเวียดนามก็ได้ออกมาขอโทษ ที่ทำให้คนไทยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีแบบนี้ ครับ และนี่คือเรื่องราวปัญหาใหญ่ๆ ที่คนมาเที่ยวที่เวียดนามต้องเผชิญ ซึ่งถูกยืนยันจากคนในประเทศ และนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ จริงๆ แล้วเราสามารถพบเจอปัญหาแบบนี้ได้ในเมืองท่องเที่ยวทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย แต่จะมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ และประสบการณ์ของแต่ละคนครับ ซึ่งเราอย่าไปเหมารวมว่าทุกคนจะต้องเจอแบบนี้ทุกครั้ง ทุกคนที่ไปเวียดนามครับ เราฟังไว้เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาแบบนี้กับเรา เวลาเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ดีกว่าครับ เรื่องราวสำหรับวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ